อูได้ยิน อาจารย์ชัยวัฒน์คุยถึงเรื่องความฝัน ในเช้ารุ่งวันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ และรู้สึกว่าฝันของอาจารย์มีความน่าสนใจ และไม่เพียงแค่ความฝันในความน่าสนใจแต่สิ่งที่อาจารย์คิดถึงความฝันนั้นแหละอูคิดว่ามันมีความหมายบางอย่างที่ อยากที่จะให้อาจารย์เล่าแล้วก็ถ่ายทอดเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับการที่เราจะเตรียมตัวไม่ว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแต่อูคิดว่า สิ่งที่อาจารย์คิดและฝันเนี่ยมันมันมีค่ามีประโยชน์เลยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
อืมครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในชีวิต เมื่อสี่ห้าวันก่อน น่าจะเป็นหัวรุ่งราวๆประมาณตีสี่ตีห้าประมาณนี้ ที่ผมฝันว่า เกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น ในฝันไม่เห็นเปลวไฟไม่เห็นระเบิด ไม่เห็นคนล้มตาย แต่ คล้ายๆกับ อืมสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นแล้ว รบกันใหญ่ แน่นอนแหละ มีทั้ง พวกอภิมหาอำนาจใหญ่ อย่างสหรัฐอเมริกา กับพวก ยุโรปตะวันตกเป็นพวกหนึ่งแล้วก็มี จีน มีอินเดีย มีรัสเซีย หลักๆก็จีนรัสเซียเป็นหลัก แล้วก็กระจายลามไปทั่ว ทางตะวันออกกลางและแอฟริกาและแน่นอนมันมากระทบเมื่อเป็นสงครามโลก ครั้งที่สามเนี่ย มันก็มากระทบ กับ ทวีป เอเชียของเรา ที่ กระเทือนถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ของเราแล้วก็พม่าไทยลาวเวียดนามอะไรทั้งหลาย ไม่ได้บอกว่าใครอะไรอยู่ข้างใครแต่ผลสะเทือนของมันเนี่ย ไม่แน่ใจว่า มันถึงขั้นนิวเคลียร์อย่างร้ายแรง ที่เราเรียกว่าเป็นอาร์มาเกดดอนไหมอาร์มาเกดดอนคือ โลกถูกทำลายล้าง นะครับโดยกระแส พลังระเบิดนิวเคลียร์ที่ใส่กันเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้จินตนาการถึงขนาดนั้นหรือมันจะใช้ในระดับ คล้ายๆระดับเขาเรียกว่า tactical nuclear weapon คือเป็นอาวุธสงครามนิวเคลียร์ที่จำกัดเขต นะครับเป็นเชิง tactical แต่ทำลายล้างมหาศาลและแน่นอน บาดเจ็บล้มตายมากมายกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็โอ้ ในความฝันนะโอ้ พวกมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยมันพังทลายรบกันไปหมด แล้วไม่มีสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดอะไรขึ้นกับเรากับคนไทยสังคมไทย ก็คงมีความยากลำบาก เรื่องการทำหากินเรื่อง สังคมเรื่องอะไรต่างๆไม่น้อยนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเราเพียงแค่เฉียดเฉียดเราไม่ได้เป็นสนามรบ แต่ในฝันนั้นเราก็ไม่ได้เป็นสนามรบ ของระหว่างมหาอำนาจแต่ผลสะเทือนของสงครามเนี่ยทำให้ เศรษฐกิจทั้งโลกมันล้มไปหมดนักท่องเที่ยวไม่มีการขนส่งการติดอะไรต่างๆไม่มี ความรู้สึกเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้เป็นสนามรบของเขาแต่เราได้รับผลสะเทือนอย่างรุนแรง จากสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมันหนักกว่า สมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อันเป็นปีที่ เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญกับวิกฤตอย่างหนักหน่วงนะครับ ล้มละลาย ที่สหรัฐอเมริกาหุ้นวอลล์สตรีทตกกระหน่ำแล้วมันกระทบมาถึงประเทศไทยนำไปสู่เรื่องเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างรุนแรง การใช้จ่ายต้องปลดต้องลดคนและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทำให้เกิด สองสี่เจ็ดห้า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับตลาดหุ้นก็ล้มเศรษฐกิจต่างๆล้มการท่องเที่ยวล้มทุกอย่างมันหยุดชะงักหมดถึงแทบทั้งโลกเลยเราก็อยู่ในสภาวะแบบนั้น ก็เลยคิดเฮ้ย มันน่ากลัวไหม ในฝันตื่นขึ้นมานะหรือปลาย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 ที่จะตื่นเฮ้ยมันน่ากลัวไม่ถามตัวเองตอนนั้น เสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็นั่งคิดเออมันน่ากลัวหรือเปล่า ความฝันมันยังมีความรู้สึกแต่ถามตัวเองตอนที่มีสติสัมปชัญญะมันน่ากลัวไหม ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะไอ้ไอ้ฉากทัศน์เนี่ยไอ้ scenario เนี้ย ก็เพราะว่าพวกอภิมหาอมหาอำนาจทั้งหลายมันไม่ยุ่งกับเราแล้วมันล้มมันต้องจัดการกับสังคมตัวเองดูแล สังคมตัวเองเศรษฐกิจตัวเองอะไรต่างๆให้ดีแล้วไม่มาเที่ยวมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตคนคนไทยพวกเอเชียแถวอาคเนย์ของเรามากนัก นะครับพม่าก็ไม่ถูกยุ่งเกี่ยวนะเวียดนามก็ไม่ถูกยุ่งเกี่ยวมาเลเซียไม่ถูกยุ่งเกี่ยวแล้วก็ปลอด จากการเข้ามาแทรกแซงของพวกมหาอำนาจทั้งหลายซึ่งเรารู้ตอนนี้มหาอำนาจมันพยายามแทรกแซงและใช้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจของเขาไปอยู่ในบริเวณของเขาเป็นจุดหมุนสำคัญของอิทธิพลเขาก็เออมันจะได้มายุ่งกับเรา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเมื่อเศรษฐกิจมันตกมันล้มละลายอย่างขนาดหนัก ก็หมายความว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสนี่หว่าเพราะนักการเมืองหน้าเก่าๆที่อยู่กับประเทศไทยมาเนี่ยมีชื่อพรรคไหนอะไรไหนเหล่านี้ มันคงจะหมดสภาพไปเลยเพราะว่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้วิธีคิดมันทำคิดแบบเดิมทำแบบเดิมภายใต้สถานการณ์แบบเดิมพูดได้ง่ายภาษาที่เรียกว่า status quo เนี่ย พวกที่รักษาอำนาจที่ได้เปรียบอยู่ในสภาวะสังคมที่มันได้เปรียบที่เป็น status quo เนี่ยมันคงไม่ได้เปรียบอีกแล้วเขาไม่ได้ความเชื่อถืออีกแล้ว ทุกวันนี้ที่ประชาชนให้มันปกครองได้อะไรได้เพราะไม่รู้จะไปทางไหนไปยังไงก็เอาพวกนี้แหละที่มันเป็นเนี่ยนักการเมืองแบบนี้พรรคการเมืองแบบนี้กระบวนการแบบนี้วิธีการแบบนี้ก็ยืนมันไป แต่พอสงครามโลกเนี่ย ระบบเหล่านี้โครงสร้างเหล่านี้ มีสิทธิ์ที่จะล้มละลายได้นะล้มครืนได้นะเครดิตของคนเหล่านี้จะไม่มี ไม่เหลือ ที่นี้สิ่งที่ยังมีเหลือเนี่ยคิดว่าและหวังว่าและมั่นใจว่าที่จะยังอยู่คือ สถาบันพระมหากษัตริย์เพราะยังเป็นอะไรอย่างเป็นจิตวิญญาณของประเทศไทยและเราก็เห็นว่าในยามวิกฤตเนี่ยพระมหากษัตริย์หลายองค์ได้แสดงตัวตนออกมาอย่างสง่างามทำให้คนไทยมีกำลังใจเพราะคนมันต้องการคือกำลังใจ ฟื้นฟูใจเพิ่มพลังใจขึ้นมาใหม่ซึ่งต้องมีบุคลิกภาพแบบนั้นที่รักชาติด้วยด้วยจริงใจนั่นแหละจึงจะทำได้รักแผ่นดินด้วยความจริงใจซึ่งในส่วนนี้คิดว่าพระมหากษัตริย์นี่แหละจะเป็นสถาบันหนึ่งที่สำคัญ ทำไมนึกขึ้นเออสมัยที่กรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ย ก็คล้ายๆอย่างนั้น จากไม่มีอะไรเหลือเลยพระเจ้าตากก็คนเล็กๆสามร้อยคนลุกขึ้นมากอบกู้อะไรทั้งหลาย แต่ในสงครามโลกครั้งที่สามเราไม่ได้เป็นสนามรบไม่ต้องใช้อาวุธในการต่อสู้แบบนั้นเพื่อฟื้นฟูกอบกู้ประเทศชาติแต่มันใช้ความรัก ความเมตตาและปัญญาและกำลังใจ ซึ่งต้องเชื่อมโยงกับศาสนธรรมเนี่ยไม่ว่า ศาสนธรรมของพุทธของอิสลามนะครับของคริสต์หรือของซิกก็ตามเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนมีกำลังใจ และคนที่ เป็นตัวแทนของศาสนธรรมนี่แหละจะเป็นคนสำคัญที่ช่วย จรรโลงฟื้นฟูจิตใจคนได้มันคนที่ปฏิบัติตามหลักศาสนธรรมในศาสนาต่างๆก็จะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในการให้กำลังใจผู้คน และทำให้เราคิดต่อ ภายใต้เศรษฐกิจที่แย่ๆยากลำบากเหล่านี้ สิ่งที่เราจะพึ่งพิงได้อยู่ที่ไหน ก็นี่แหละมีอาหารกินมีข้าวกินมีผักมีปลามีสวนมี อะไรทั้งหลายซึ่งเป็นคนตัวเล็กๆคนรากหญ้านี่แหละคือผู้ที่จะกอบกู้แผ่นดินอย่างแท้จริงเพราะคนเมืองกรุงเนี่ยมันขาดไปหมด ขาดน้ำประปาขาดโน่นขาดนี่ขาดนั้นมันจะขาดไปหมดมันโอกาสที่จะฟื้นก็คืออะไรครับเศรษฐกิจต้องพึ่งตนเองก็กลับเข้ามาหาสิ่งที่ในหลวงรัชกาลเก้าเคยตรัสเอาไว้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องฐานรากเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการกลับเข้ามาหาธรรมชาติฟื้นฟูธรรมชาติอันนี้ต่างหากที่น่าจะเป็นต้นทุนที่ ทำให้คนชนบท มีความอะไรครับมีพลังที่สง่างามลุกขึ้นยืนขึ้นมาใหม่และพวกพี่น้องชาวเกาะของเราก็ยืนขึ้นมาใหม่พี่น้องตามที่ต่างๆคนเล็กๆเนี่ยจะเป็นโอกาสของคนเล็กๆได้ยืนออกมาให้สง่างามเพราะคนเล็กๆโดยส่วนใหญ่ที่เราพบปะทั่วไปว่าหลายสิบปีเนี่ยเขามีน้ำใจเขามีความเมตตากรุณาเพราะเขายังใกล้ชิดกับศาสนา มันคนที่ใกล้ชิดศาสนาไม่ว่าคนเล็กหรือคนที่มีปัญญาหรือเป็นปราชญ์ หรือเป็นนักธุรกิจหรืออาชีพใดๆก็ตามที่มีศาสนธรรมอยู่ในใจของเขาเป็น core value ของเขาเนี่ยคนเหล่านี้แหละคือโอกาสที่จะกอบกู้แผ่นดินแล้วเราก็จะสร้างระบบการปกครองที่เหมาะสมกับความเป็นไทยขึ้นมาใหม่ในตามรูปแบบและใช้หลักของอะไรครับธรรมาธิปไตยเนี่ยเป็นตัวยืนโอกาสของที่เราเคยเขียนในหนังสือเรื่องเล็กก็ล้มใหญ่ได้เมื่อใจถึงของเก้าอี้ขาที่สี่เนี่ยก็จะสามารถมีพลังขึ้นจริงนะใช่ไหมเก้าอี้ขาที่หนึ่งเป็นเรื่องของการเมืองเก้าอี้ขาที่สองก็เป็นพวกกลุ่มเศรษฐกิจเก้าอี้ขาที่สามก็เป็นพวกกลุ่ม เอ็น จี โอ เก้าอี้ขาที่สี่คือกลุ่มของประชาสังคมประชาชนที่แท้จริงเนี่ยพวกนี้ต่างหากคือโอกาสทีนี้มันต้องการคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงพลังต่างๆเข้าด้วยกันได้ที่การจะเชื่อมโยงได้มันก็ต้องมี มีความคิดจิตใจแบบอะไรครับเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็ อุเบกขาได้ในบางเรื่องก็พูดง่ายใช้หลักพรหมวิหารสี่แล้วมีกระบวนการ organizing ที่เราเคยฝึกอบรมเคยเรียนรู้ขึ้นมาเชื่อมพลังที่แตกต่างหลากหลายขึ้นมาได้แล้วก็สร้าง ระบบการบริหารการจัดการที่รากฐานข้างล่างเล็กๆมันแข็งแกร่งเพราะเขานี่คือตัวยืนตัวสำคัญในการฟื้นฟูเหมือนสมัยที่โควิดที่มันรอดออกมาได้เพราะชาวบ้านเพราะคนเล็กๆทั้งนั้นน่ะอันนี้มันไม่ใช่คล้ายโควิดแต่มันเฉียดเฉียดไปทางนั้นอะไรทำนองนี้ก็นึกเออ ไม่น่ากลัวนี่หว่า มันคือโอกาส ที่อาจจะเป็นไปได้ นะโอกาสเหล่านี้มันไม่ได้ไม่มีใครได้ทำขึ้นมาเป็นเรื่องของพวกภายนอกมันฟัดกันเองมันทะเลาะกันเองพวกมหาอำนาจฟัดกันเองทะเลาะกันเองแล้วมันจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับพวกเราเลยมันเพราะว่ามันต้องยุ่งกับตัวของมันเองให้รอดให้ได้ซะก่อนแล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสยืนได้อย่างสบายอย่างสง่านี่นี่เป็นความฝันที่แปลกมากแล้วถามตัวเองว่าเฮ้ย มันจะมาเมื่อไหร่วะ ถ่ายยากมากเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามปีหน้าก็ได้ปีโน้นก็ได้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ หรือสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท สัมพันธ์กับพี่น้องข้างล่างให้ดีๆกับคน ฐานรากให้ดีๆและเข้าให้ถึงกับ แก่นแท้ของศาสนธรรมนำศาสนธรรมมาใช้ในชีวิตในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้คนและการทำงาน อันนี้คือโอกาสของการสร้างสังคมใหม่ ที่มีธรรมาธิปไตยเป็นตัวยืนนะครับ